นิสสันประเทศไทย พร้อมจำหน่าย Nissan GT-R T-Spec โดยเปิดให้จองแล้ววันนี้ที่นิสสันกรุงไทย ผู้จำหน่าย จี ที อาร์ อย่างเป็นทางการแห่งเดียวในประเทศ ตามมาตรฐานศูนย์บริการรถยนต์สมรรถนะสูงของนิสสัน หรือ Nissan High Performance Center โดย GTR T-Spec คันแรก พร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าชาวไทย ภายในเดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยผู้ที่สนใจสามารถชมตัวจริง Nissan GT-R T-Spec ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สามสิบแปด ปลายปีนี้ นิสสัน จี ที อาร์ T-Spec เป็นรุ่นพิเศษที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในญี่ปุ่น เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีการปรับปรุงสมรรถนะและดีไซน์ด้วยเบรกคาร์บอนเซรามิก สปอยเลอร์หลังแบบคาร์บอนไฟเบอร์ ฝาครอบเครื่องยนต์พิเศษสำหรับรุ่น Limited Edition และตราสัญลักษณ์รุ่น T-Spec Limited Edition ที่ด้านหน้าและด้านหลัง ล้ออลลอย Forged จาก Rays สีบรอนซ์ขนาด ยี่สิบ นิ้ว และสีตัวถังใหม่ สอง สี ได้แก่สีม่วง Midnight Purple และสีเขียว Millennium Jade ควบคู่ไปกับสีหลักอื่นๆอีก สี่ สี ภายในตกแต่งเฉพาะด้วยสีเขียว Mori Green เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังกลับ ภายใต้หลังคาใช้วัสดุอะคันทาร่า และสัญลักษณ์ T-Spec บริเวณคอนโซล สำหรับชื่อรุ่น T-Spec มาจากปรัชญาของ จี ที อาร์ ในการเป็นผู้นำและผู้อยู่เหนือกาลเวลา โดยได้รับแรงบันดาลใจจากคำว่าเทรนและ traction ที่หมายถึงการยึดเกาะถนน ในฐานะผู้กำหนดเทรน จี ทีอาร์ ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ล้ำหน้าอยู่เสมอ และมีสมรรถนะของรถในการขับขี่ด้วยการยึดเกาะที่ดีเยี่ยม โดยทีมวิศวกรได้มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด ดังนั้นรถรุ่นนี้จึงโดดเด่นในด้านการยึดเกาะถนนอย่างแท้จริง สมรรถนะของ จี ทีอาร์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์แบบ วี หก ยี่สิบสี่ วาล์ว ขนาด สามจุดแปด ลิตร ทวินเทอร์โบ เครื่องยนต์ทุกเครื่องประกอบด้วยมือ จากช่างเทคนิคระดับสูงสุดของ จี ทีอาร์ หรือทาคุมิ มอบความประณีตและสมรรถนะอันทรงพลัง ให้พละกำลังสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า และแรงบิดสูงสุด หกร้อยสามสิบสอง นิวตันเมตร กำลังของเครื่องยนต์ถูกส่งไปยังล้อทั้งสี่ ผ่านชุดเพลาส่งกำลังขับเคลื่อน ในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นอกจากรุ่น T-Spec ใหม่แล้ว Nissan GT-R ยังมีรุ่น Premium Luxury ซึ่งมาพร้อมสีภายนอก หก สีได้แก่ สีฟ้า Bayside Blue สีแดง Variant Red สีเงิน Super Silver สีขาว Storm White สีเทา Gun Metallic และสีดำมุก Pearl Black ในขณะที่การตกแต่งภายในของรุ่น Premium Luxury มีเลือก สาม สีได้แก่ สีเทา Urban Grey สีแดง Amber Red และสีดำ Samurai Black นิสสัน จีทีอาร์ ใหม่รุ่น T-Spec มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สิบสองล้านสองแสนบาท มาพร้อมกับการรับประกันของนิสสัน ซึ่งครอบคลุมระยะเวลา สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยช่างเทคนิคที่ได้รับการฝึกอบรมจากประเทศญี่ปุ่น ศูนย์บริการรถยนต์สมรรถนะสูงของนิสสัน มอบการบริการลูกค้าที่ดีที่สุด ด้วยอะไหล่แท้ของนิสสัน จีทีอาร์ ส่วน Nissan GT-R รุ่น Premium Luxury มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ สิบล้านเจ็ดแสน บาท ลูกค้า Nissan GT-R ทุกคันจะได้รับความอุ่นใจจากบริการหลังการขายแบบ Exclusive ของนิสสัน โดยนิสสันกรุงไทย สำนักงานใหญ่ รามอินทรากิโลเมตรสี่ ผู้จำหน่ายและให้บริการสำหรับรถยนต์นิสสัน จีทีอาร์ อย่างเป็นทางการของประเทศไทย โดยผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า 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 พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ